วิธีการใช้งานระบบลงเวลาปฏิบัติราชการออนไลน์กรมการข้าวนะครับ หรือ ดับเบิลยู เอฟ เอช อาร์ ดี ดอท ไรท์ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะต้องใส่ username กับ password โดยที่ username password นั้นเราจะใช้อีเมลของกรมการข้าวเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นผมนะครับ สลายุทธ dot rice สลายุทธ dot t at rice dot mail dot go dot th นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ username เป็น สลายุทธ t นะครับ username กับ password ให้ใช้เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กด login นะครับก่อนกด login นะครับ ก็คือเราจะใช้แค่ชื่อของเรานะครับ เราไม่ใช้หลัง at rice dot mail dot go dot th ตรงนี้เราตัดไปเลยนะครับ แล้วกด login หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดเช็คอินได้เลย ก่อนที่เราจะเช็คอินเนี่ย เราสามารถกดคลิกเช็คอินตรงนี้นะครับ หรือลงเวลาเข้าปฏิบัติราชการนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ระบบเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลหลักๆประกอบไปด้วยนะครับ ชื่อวันที่นะครับ แล้วก็เวลา นอกจากนั้นแล้วเรายังมีการกำหนดหมายเหตุไว้นะครับ ว่าวันนี้เราได้ทำงานอะไรไปบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกรายละเอียดเข้าไปได้นะครับ เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ในระบบนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมในสลายุทธทองน้อย ผมก็กรอกในส่วนของของการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ อย่างเช่นเขียนโปรแกรมจัดทำระบบฐานข้อมูลครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคลิกลงเวลาได้เลยอ่ะอันนี้จะถาม location ก่อนนะครับ เราให้กด allow ไปเลยนะครับ หลักๆนะครับ ระบบนี้จะเก็บอย่างที่บอกครับ ชื่อเวลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่ตั้งนะครับ location นะครับ ก็จะมีการจัดเก็บ บนมือถือนะครับ หลักๆนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็กด log out ไปเลยนะครับ ถ้าไม่อยากดูในระบบนะครับ ได้สองแบบนะครับ คือกากบาททิ้งไปเลยนะครับ หรือไป log out ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ mobile phone ก็จะไปคลิกที่ชื่อตัวเองแล้วแล้วกด log out มันก็จะออกจากระบบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ